สวัสดีค่ะ Jackson Wang กล่าวชื่นชมวง BTS และ BLACKPINK ในฐานะเพื่อนร่วมวงการ K-pop คลิปนี้มาส่องบทความจากเว็บไซต์ nme dot com ที่ล่าสุดได้เผยบทสัมภาษณ์ของ Jackson Wang ที่ให้สัมภาษณ์กับ Variety พูดถึงอัลบั้มชุดใหม่ Magic Man พร้อมกับเผยความคิดเห็นต่อวงการ K-pop ที่ยังคงประสบความสำเร็จไปทั่วโลกอย่างต่อเนื่อง ในระหว่างนั้นเขายังตั้งข้อสังเกตและความภาคภูมิใจของเขาด้วย และเคารพเพื่อนไอดอล BTS และ BLACKPINK โดย Jackson Wang พูดถึงประเด็นที่เขาปล่อยเพลงภาษาอื่นมากกว่าภาษาอังกฤษว่า ดนตรีก็คือดนตรีมันเกี่ยวกับสัญชาติตรงไหนเหรอครับ ให้ตายเถอะน้ำก็คือน้ำ ถ้ามันดีก็ดี ถ้าแย่ก็คือแย่ ความบันเทิงไม่เกี่ยวกับอะไรอย่างอื่นเลย เพราะสิ่งบันเทิงก็คือสิ่งบันเทิง และมันควรจะให้ผู้คนมีความสุข ศิลปินอย่าง BTS และ BLACKPINK ผมเคารพพวกเขานะที่กำลังมุ่งหน้าไปเรื่อยๆ ซึ่งตัวผมในฐานะคนที่ติดตามชมอยู่ ผมก็ภูมิใจมากเลย Jackson Wang กล่าวต่ออีกว่าวงการ K-pop มันไม่ได้ดีขึ้นมาเพราะความเป็น K-pop แต่ K-pop มันดีเพราะมีดนตรีที่ดี ผมเชื่อว่า K-pop จะยังคงอยู่ตลอดกาลและแน่นอน มันจะยังพัฒนาต่อไปอีกเรื่อยๆ และนี่ค่ะก็เป็นบทสัมภาษณ์ Jackson Wang ที่ได้กล่าวชื่นชมเพื่อนร่วมวงการอย่าง BTS และ BLACKPINK ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้ชมบางส่วนเท่านั้น ส่วนใครต้องการดูบทความเพิ่มเติมก็เข้าไปส่องกันตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ อัปเดตสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ